พุทางพระพวทาตังอภิวาเตนีจุลอาขาโตพระพวทตาทะโวนามาสะนิสุตติฟนุพระพุทธโต มียมปิดมียมพันเตวิสุภะภะนะทายาปิสานีมัสหันจีราบิยา ตํภะวันตโรสัมมาสังฆาตํยํนิพุทธังสรณังคัจฉามิ 好 Lord. i'm near the door

uh -huh. บมดีตังตังพระกวนตังภูเคมัาพระภูดีมบภาบเจ้าพองได้บดีถ้าใหเจ้าพรองใงเป็นพรคทหรเป็มภาคพหารตรัสรู้ทอได้ด้วยพค์เองตัสรู้ทำได้ด้วยพร์เองถ้าไมาหลายของู้ช้า มีพระพาเจ้าพระองค์นั้นผู้มีพระพากเจ้าพระองค์นั้นไม่พรนิพพานนั่นแล้วไม่ลนิพพานแล้วด้วยพาตาแนี้ด้วยพระตาหานี้ขอไปต่อไปเ,ไเอ,เอ่อเรื่อเจ้าพัะครับอิมัง ปิวานิปิวานิปฏิทานหาตุปฏินางหาตุอามากังเทวะอามากังเทวะมาาปิตุมาตาปิตุนาจิากจิาตาตาังยาังจิทะรตังจีตังอิตายะอิตายะสุขายะสุขายะาแต่พาโซผู้เจริญพาแต่พงฆ์ผู้เจริญขราพเจ้าคมหลอย นอนถวายนอมถวายพตาหารตาหารพรอมด้วยพร้อวันทั้งหลายเหล่านีพร้อมด้วยพร้อมอีวันตั้งหลายเหล่านีภาพพิสป็น์ถูกภาพพิสงจน์ถูกระภาพพิสูจน์ถกนะตาหารตาหารพอมด้วย พระปราชญทั้งหลายแล้ญาติทั้งหลายมีมาดาบิดาเป็นต้นมีมาดาบิดาเป็นต้นลิงดาลาลาเนื